สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูสุนัดดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อ 6.1.2 การเพิ่มจำนวน DNA ด้วยเทคนิค PCR ค่ะ มีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ค่ะ สืบค้นข้อมูล อภิปราย และอธิบายการโคลนยีนโดยเทคนิค PCR ค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับการโคลนยีนโดยใช้พลาสมิดของแบคทีเรียกันมาแล้ว ซึ่งนอกจากเราจะเพิ่มจำนวนยีนหรือว่าเพิ่มจำนวน DNA ได้ในสิ่งมีชีวิต เช่นแบคทีเรียแบบนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มจำนวน DNA ได้ในหลอดทดลอง โดยใช้เทคนิค Polymerase Chain Reaction หรือว่า PCR แบบรูปนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการโคลนยีนโดยเทคนิค PCR นี้นะคะ จะแตกต่างจากการโคลนยีนโดยใช้พลาสมิดของแบคทีเรีย ที่เราเคยเรียนมาแล้วอย่างไรค่ะ การเพิ่มจำนวน DNA ด้วยเทคนิค PCR นะคะ จะใช้เครื่อง Thermal Cycle ค่ะ ซึ่งสมัยครูเรียนนะคะ ครูก็เรียกเครื่องนี้สั้นๆว่าเครื่อง PCR ค่ะ เครื่อง Thermal Cycle นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิได้ตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็มีหน้าตาได้หลายรูปแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับรุ่นแล้วก็ยี่ห้อค่ะ อย่างเช่นทางด้านนี้นะคะ นี่ก็คือเครื่อง Thermal Cycle และทางด้านนี้ก็เป็น Thermal Cycle เหมือนกันค่ะ เรามาดูภาพรวมของการเกิดปฏิกิริยา PCR กันก่อนนะคะ DNA นี้ค่ะเป็น DNA แม่แบบนะคะ ส่วนบริเวณสีเหลืองค่ะ เป็นบริเวณ DNA ที่ต้องการเพิ่มจำนวนนะคะ เมื่อเพิ่มอุณหภูมิค่ะ DNA สายคู่จะแยกเป็น DNA สายเดี่ยวนะคะ จากนั้นค่ะ ไพรเมอร์ที่เป็น DNA สายสั้นๆนะคะ จะเกาะกับ DNA แม่แบบในบริเวณที่ต้องการเพิ่มจำนวน โดยไพรเมอร์จะมีลำดับเบสที่เป็นเบสคู่สมกับลำดับเบสบนสาย DNA แม่แบบนะคะ จึงสามารถเกาะกับ DNA แม่แบบได้อย่างจำเพาะค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ ไพรเมอร์จะมีไพรเมอร์ 1 แล้วก็ไพรเมอร์ 2 นะคะ ถ้าเราดูลำดับเบสค่ะ ก็จะเห็นว่าเป็นเบสคู่สมกับ DNA แม่แบบนะคะ จากนั้นเอนไซม์ DNA polymerase ค่ะ จะทำหน้าที่ต่อนิวคลีโอไทด์ทั้ง 4 ชนิด ให้ได้เป็น DNA สายยาวนะคะ โดยที่นิวคลีโอไทด์ที่นำมาต่อจะมีเบสที่เป็นเบสคู่สมกับ DNA แม่แบบค่ะ จากตรงนี้นะคะจะเห็นว่าเมื่อนำนิวคลีโอไทด์มาต่อค่ะ ถ้า DNA แม่แบบนะคะมีเบสเป็น T ค่ะ นิวคลีโอไทด์ที่นำมาต่อก็จะเป็น A นะคะ ซึ่งก็เป็นเบสคู่สมค่ะ หลังจากนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูการทำ PCR ในห้องปฏิบัติการกันนะคะ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรค่ะ ในการทำ PCR นะคะ จะเริ่มจากการเตรียมสารละลายที่ใช้ในการทำปฏิกิริยาค่ะ โดยใช้ไมโครปิเปตนะคะ ดูดน้ำกลั่นใส่ลงไปในหลอดไมโครเซนทริฟิวจ์ค่ะ ซึ่งก็คือหลอดเล็กๆตรงนี้นะคะ เติมสารละลายบัฟเฟอร์ แล้วก็เติมนิวคลีโอไทด์4ชนิดค่ะ ซึ่งก็คือ DNTP นะคะ หรือว่า deoxynucleotide triphosphate ค่ะ จากนั้นนะคะเติม primer ที่เป็น DNA สายสั้นๆค่ะ ทำหน้าที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสังเคราะห์ DNA สายใหม่นะคะ primer ที่ใช้ค่ะ มี forward primer แล้วก็ reverse primer ค่ะ จากนั้นนะคะเติมเอนไซม์ DNA polymerase ค่ะ จะทำหน้าที่สังเคราะห์ DNA สายใหม่นะคะ DNA polymerase ที่นิยมใช้ก็คือ Taq polymerase ค่ะ เพราะว่าสามารถทำงานได้ในอุณหภูมิสูงโดยที่ไม่เสียสภาพนะคะ แล้วก็นำสารละลายที่เตรียมไว้นี้ค่ะ แบ่งใส่หลอด PCR ค่ะ จากนั้นนะคะเติม DNA แม่แบบที่มียีนที่ต้องการเพิ่มจำนวนลงไปในหลอด PCR ค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วนำหลอด PCR ไปใส่เครื่อง Thermal Cycle ค่ะ ตั้งโปรแกรมที่กำหนดอุณหภูมิ เวลาแล้วก็จำนวนรอบของการทำปฏิกิริยาตามที่เราต้องการนะคะ เมื่อสิ้นสุดการทำปฏิกิริยาค่ะ จะได้ DNA ที่ต้องการจำนวนมากค่ะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปการทำ PCR ในห้องแลบกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันค่ะ ว่าหลังจากที่เรานำหลอด PCR นะคะ ไปใส่ในเครื่อง Thermal Cycle ค่ะ ในนั้นจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นบ้างนะคะ โดยที่ครูจะค่อยๆอธิบายในแต่ละขั้นตอนค่ะ ในการทำ PCR ค่ะ ภายในหลอดทดลองนะคะ จะมี DNA แม่แบบ หรือว่า DNA template ค่ะ Primer นิวคลีโอไทด์4ชนิดหรือ DNTP นะคะ และเอนไซม์ DNA polymerase หรือ Taq polymerase ค่ะ ทั้งหมดนะคะจะอยู่ในสารละลายบัฟเฟอร์ค่ะ เพื่อให้เกิดภาวะที่เหมาะสมต่อการเกิดปฏิกิริยานะคะ ในแต่ละรอบของการเกิดปฏิกิริยา PCR นะคะ จะมี 3 ขั้นตอนค่ะ นั่นก็คือ denaturation annealing และ extension ค่ะ เรามาดูขั้นแรกกันก่อนนะคะ ก็คือ denaturation ค่ะ เพิ่มอุณหภูมิให้สูง 95 องศาเซลเซียสนะคะ ทำให้ DNA แม่แบบ 2 สายค่ะ แยกออกจากกันเป็นสายเดี่ยวค่ะ ขั้นที่ 2 ก็คือ annealing ค่ะ ลดอุณหภูมิลงมาที่ 50 องศาเซลเซียสนะคะ ทำให้ไพรเมอร์จับกับ DNA แม่แบบในบริเวณที่ต้องการเพิ่มจำนวนค่ะ ถ้าเราดู DNA แม่แบบสายบนนี้นะคะ ที่มีทิศทาง 5 prime ไป 3 prime ค่ะ ไพรเมอร์ที่มาจับบริเวณนี้นะคะ จะเรียกว่า reverse primer ค่ะ แต่ว่าถ้า DNA แม่แบบสายล่างนะคะ มีทิศทาง 3 prime ไป 5 prime ค่ะ ไพรเมอร์ที่มาจับนะคะ จะจับที่บริเวณนี้ค่ะ เรียกว่า forward primer ค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าไพรเมอร์ที่มาจับกับ DNA แม่แบบนี้นะคะ มีเบสที่เป็นเบสคู่สมค่ะ และขั้นที่ 3 นะคะก็คือ extension ค่ะ ปรับอุณหภูมิไปที่ 72 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งเหมาะสมต่อการทำงานของเอนไซม์ DNA polymerase ค่ะ ทำให้เกิดการจำลอง DNA ในบริเวณที่ต้องการนะคะ DNA polymerase ค่ะ ทำหน้าที่ต่อนิวคลีโอไทด์ทั้ง 4 ชนิด ให้เป็น DNA สายยาวนะคะ โดยที่นิวคลีโอไทด์ที่นำมาต่อค่ะ จะมีเบสที่เป็นเบสคู่สมกับ DNA แม่แบบค่ะ เทคนิค PCR นี้นะคะ เป็นการสังเคราะห์ DNA ซ้ำๆกันประมาณ 25-40 รอบตามที่กำหนดค่ะ โดยสาย DNA ที่เกิดขึ้นในแต่ละรอบนะคะ จะถูกใช้เป็น DNA แม่แบบในการสังเคราะห์ DNA สายใหม่ในรอบต่อๆไปจนสิ้นสุดปฏิกิริยาค่ะ ทำให้ได้โมเลกุล DNA ส่วนที่ต้องการหลายล้านโมเลกุลนะคะ โดยทั่วไปแล้วค่ะ การทำปฏิกิริยา PCR นะคะ เป็นการเพิ่มจำนวน DNA บางบริเวณ ไม่ได้ครอบคลุมทั้งสายของ DNA แม่แบบค่ะ นักเรียนสามารถศึกษาขั้นตอนการเพิ่มปริมาณ DNA โดย PCR ได้จากรูปนี้นะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่ารอบที่ 1 ค่ะ จะได้ DNA ส่วนที่ต้องการนะคะ 2 โมเลกุลค่ะ ในแต่ละขั้นตอนนะคะ ก็จะเหมือนกับที่เราดูแอนิเมชันไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็คือมีการเพิ่มอุณหภูมิให้สูงถึง 95 องศาเซลเซียสนะคะ ทำให้ DNA แม่แบบซึ่งเป็น DNA สายคู่ค่ะ แยกออกจากการเป็น DNA สายเดี่ยวนะคะ หลังจากนั้นค่ะ มีการลดอุณหภูมิลงมาที่ประมาณ 50-60 องศาเซลเซียสนะคะ เพื่อให้ไพรเมอร์ค่ะ ไปเกาะกับสาย DNA แม่แบบนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ปรับอุณหภูมิไปที่ 72 องศาเซลเซียสนะคะ เพื่อให้เอนไซม์ DNA polymerase ค่ะ ได้ทำงานนะคะ โดยการนำนิวคลีโอไทด์มาต่อให้เป็น DNA สายยาวค่ะ และเมื่อผ่านรอบที่ 1 ไปแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ PCR ที่ได้ค่ะ ก็จะกลายเป็นแม่แบบของการทำ PCR รอบที่ 2 นะคะ ซึ่งเมื่อสิ้นสุดรอบที่ 2 ค่ะ จะได้ DNA ส่วนที่ต้องการ 4 โมเลกุลนะคะ และเมื่อสิ้นสุดรอบที่ 3 ค่ะ ก็จะได้ DNA ส่วนที่ต้องการ 8 โมเลกุลค่ะ และเมื่อรอบของการทำปฏิกิริยา PCR เพิ่มขึ้นนะคะจำนวนโมเลกุล DNA ส่วนที่ต้องการก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะ ครูมีคำถามถาม 2 ข้อนะคะ นั่นก็คือจำนวนรอบของ PCR และจำนวนโมเลกุล DNA ที่ได้มีความสัมพันธ์กันอย่างไรค่ะ และถ้าเริ่มต้นปฏิกิริยาจาก DNA 1 โมเลกุลนะคะ เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยารอบที่ 10 ค่ะ จะได้ DNA กี่โมเลกุล ครูจะให้เวลาคิด 10 วินาทีเริ่มเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าใครยังตอบคำถามไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะคะ กดหยุดพักการสอนนี้ก่อน แล้วก็ตอบคำถามให้เสร็จค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรามาดูคำเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ จากคำถามข้อแรกนะคะที่ถามว่าจำนวนรอบของ PCR และจำนวนโมเลกุล DNA ที่ได้นะคะ มีความสัมพันธ์กันอย่างไรค่ะ คำตอบนะคะนั่นก็คือโมเลกุล DNA ที่เพิ่มขึ้นเท่ากับ 2 ยกกำลัง n ค่ะ เมื่อ n เท่ากับจำนวนรอบของการทำปฏิกิริยานะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติมกันค่ะ โดยดูจากรูปนี้นะคะ จะเห็นว่าเมื่อมี DNA แม่แบบ 1 โมเลกุลนะคะ เมื่อผ่านไป รอบที่ 1 ค่ะ จะได้โมเลกุล DNA นะคะ 2 โมเลกุลค่ะ เมื่อผ่านรอบที่ 2 นะคะ จะได้ 4 ผ่านรอบที่ 3 นะคะ ได้ 8 ค่ะ และผ่านรอบที่ 4 นะคะ จะได้ 16 ค่ะ เมื่อเรามาดูความสัมพันธ์นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็น 2 ยกกำลัง 1 ยกกำลัง 2 ยกกำลัง 3 และยกกำลัง 4 ค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็จะเหมือนกับที่เราสรุปไว้ค่ะว่าโมเลกุล DNA ที่เพิ่มขึ้นนะคะ เท่ากับ 2 ยกกำลัง n เมื่อ n เท่ากับจำนวนรอบค่ะ ส่วนอีกคำถามหนึ่งนะคะที่ถามว่าถ้าเริ่มต้นปฏิกิริยาจาก DNA 1 โมเลกุล เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยารอบที่ 10 จะได้ DNA กี่โมเลกุล คำตอบก็คือ 2 ยกกำลัง 10 ค่ะ หรือว่าถ้าใครขยันคิดอีกนิดนึงนะคะ ก็อาจจะตอบว่า 1024 โมเลกุลค่ะ ซึ่งนักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องคิดออกมาเป็นตัวเลข 1024 โมเลกุลก็ได้นะคะ เพราะว่าครูก็หวังให้นักเรียนเห็นความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนรอบ แล้วก็จำนวน DNA ที่เพิ่มขึ้นค่ะ นั่นก็คือเมื่อผ่านไป 10 รอบนะคะจำนวน DNA ที่ได้ค่ะก็คือ 2 ยกกำลัง 10 เหมือนกับเราหาความสัมพันธ์มาแล้วในข้อแรกนั่นเองค่ะ การเพิ่มปริมาณ DNA ด้วย PCR นี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้ DNA จำนวนมากเพียงพอสำหรับนำไปใช้ค่ะ เช่น เป็นแหล่งของยีนนะคะสำหรับการโคลนยีนโดยใช้พลาสมิดของแบคทีเรียค่ะ หรือว่านำผลิตภัณฑ์ PCR นะคะไปหาขนาด หรือว่าหาลำดับนิวคลีโอไทด์ค่ะ ซึ่งสามารถใช้ตรวจสอบยีนที่แทรกในพลาสมิดของเซลล์แบคทีเรียได้นะคะ ว่าเป็นยีนที่เราใส่เข้าไปหรือไม่ค่ะ และใช้เพิ่มปริมาณ DNA สำหรับการตรวจสอบ DNA เพื่อประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ ค่ะ เช่นด้านนิติวิทยาศาสตร์นะคะ ใช้ตรวจหลักฐานในคดีอาชญากรรม หรือว่าตรวจหาความสัมพันธ์ทางสายเลือดค่ะ ทางด้านการแพทย์นะคะ สามารถตรวจหาโรคทางพันธุกรรม รวมทั้งโรคที่เกิดจากการติดเชื้อจุลินทรีย์ได้ด้วยค่ะ ซึ่งนักเรียนจะได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ในหัวข้อที่ 6.3 การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทาง DNA ค่ะ หลังจากเรียนเนื้อหาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาถึงช่วงสรุปเนื้อหาภายในบทเรียนค่ะ ข้อแรกนะคะ การเพิ่มจำนวน DNA ด้วยเทคนิค PCR สามารถเพิ่มปริมาณของ DNA บริเวณที่ต้องการ จาก DNA แม่แบบที่มีปริมาณน้อย ผ่านกระบวนการจำลอง DNA ซ้ำกันหลายๆรอบในหลอดทดลองค่ะ ข้อ 2 นะคะ ปฏิกิริยา PCR มี 3 ขั้นตอนค่ะ ก็คือ denaturation DNA แม่แบบ 2 สายแยกออกจากกันเป็นสายเดี่ยวค่ะ annealing primer จับกับ DNA แม่แบบอย่างจำเพาะในบริเวณที่ต้องการเพิ่มจำนวนค่ะ และ extension นะคะ เอนไซม์ DNA polymerase ค่ะ ทำหน้าที่ต่อนิวคลีโอไทด์ทั้ง 4 ชนิดนะคะ ให้ได้เป็น DNA สายยาวค่ะ โดยที่นิวคลีโอไทด์ที่นำมาต่อนะคะ จะมีเบสที่เป็นเบสคู่สมกับ DNA แม่แบบค่ะ ข้อ 3 นะคะ DNA ที่เกิดขึ้นในแต่ละรอบค่ะ จะถูกใช้เป็น DNA แม่แบบในการสังเคราะห์ DNA สายใหม่ในรอบต่อๆไปจนสิ้นสุดปฏิกิริยานะคะทำให้ได้โมเลกุล DNA ส่วนที่ต้องการหลายล้านโมเลกุลค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ